โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ ชาวช่อง เค ซี Titurator นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่ท่าเรือทะเลบัวแดงฝั่งบ้านดอนคงนะครับ ซึ่งจะมีถนนเส้นหลักนะครับ ซึ่งสวยมากนะครับ อ้อมนะครับสามารถอ้อมไปได้จนถึงท่าเรือไอ้ทะเลบัวแดงฝั่งบ้านบ้านเดียมนะครับ จนถึงนู่นเลยครับ เชียงแหวเป็นพื้นที่เป็นหนองหานนะครับ เป็นหนองหานที่เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ที่เป็นต้นกำเนิดของพันธุ์พืชแล้วก็พันธุ์สัตว์นก ระบบนิเวศที่นี่ดีมากครับ ตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ ก็ได้เดินทางจากบ้านที่อยู่แถวนี้นะครับ เราก็มาดูบรรยากาศตอนเช้าว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวให้คนดูบรรยากาศเลยนะครับ ดูด้านข้างด้านซ้ายครับจะมีสะดุ้ง <laughs> สะดุ้งยักษ์นะครับ ยอยักษ์นะครับ ก็คือเป็นการประมงของที่นี่นะครับ การหาปลาเป็นหลักนะครับ ก็บรรยากาศตอนเช้าสวยงามมากนะครับถ้ามีโอกาสลานกางเต็นท์น่าจะดีนะแถวเนี้ยนะครับ โอเคจะมีกลุ่มที่มาปั่นจักรยานตอนเช้าออกกำลังกายนะครับ บางคนก็ปั่นมาจากกุมภาวาอ้อมมาทางเนี่ยอำเภอประจักษ์นะครับถนนทางก็สะดวกสบายก็สะดวกสบายนะครับมีถนนลาดยางมีอะไรสวยงามครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอประจักษ์โดยเฉพาะที่อยู่ติดกับหนองหานเนี่ยนะครับหนองหานที่พูดถึงไม่ใช่อำเภอหนองหานนะครับ เป็นชื่อของแหล่งน้ำอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของที่นี่เป็นต้นน้ำของลำน้ำปาวด้วยนะครับ ก็สามารถน้ำก็จะไหลลงไปที่ลำน้ำปาวถึงกาฬสินธุ์ได้เลยนะครับ ให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับนี่ผู้คนก็จะมาอาศัยสร้างบ้านพักเล็กๆอยู่แถวนี้แล้วก็เพื่อที่จะหาปลาหาอะไรนะครับ ก็ถือว่าอยู่ที่นี่กันไปเลยนะครับเป็นยาวๆไปเลยนะครับเนี่ยด้านซ้ายมือนะครับใครไม่เห็นมันก็เห็นในนู่นครับเนี่ยครับมานั่งบรรยากาศตอนเช้าคือเส้นนี้น่าจะทำมาได้ประมาณห้าปีได้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ก่อนเป็นถนนดินดินแดงครับก็เดี๋ยวนี้ปรับปรุงใหม่ถนนลาดยางเนียนกริบประชาชนก็ออกมาหาปลาหาอะไรเหมือนเดิมเส้นนี้ก็ที่ผมมาก็คือเส้นที่มาจากบ้านดอนคงนะครับดอนคงนะครับ ที่เป็นท่าเรือบ้านดอนคงทะเล บัวแดง ก็จะเลียบอ่าเนี่ยครับเลียบแม่น้ำหนองหานเนี่ย ไปที่ท่าเรือบ้านเดียมนะครับ มีรีทรงรีสอร์ทเกิดขึ้นแถวนี้เหมือนกันนะครับรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะไปจบลงที่ท่าเรือทะเลบัวแดงนะครับ ให้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีนก หลากหลายอากาศดีครับตอนเช้าไม่มีแดด ถ้าทาง รักษาพันธุ์สัตว์เนี่ยถ้าเกิดว่า มีจุด แคมปิ้งอะไรให้คนมาแคมปิ้งกันผมว่า โอเคนะตอนเช้ากิจกรรมท่องเที่ยวทางจิตใจนะครับ เดี๋ยวนี้คนก็หันมาอยู่กับธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ว่าแม้กระทั่ง เอาจริงๆแล้วการอยู่กับธรรมชาติก็สามารถป้องกันโควิดได้ เยอะนะ เยอะพอสมควรเลยนะครับอ่า นะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาแคมปิ้งกันดูว่าต้องขออนุญาตใครก่อนหรือเปล่า นะครับแคมปิ้งกันตรงนี้เลยนะตกปลา แคมปิ้งกันนะแต่เราจะไม่ทำลายระบบนิเวศนะครับเราจะไม่ไปช็อตปลาอะไร เราจะหากินด้วย ความธรรมชาติที่สุดนะคือการตกปลา แคมปิ้งก่อกองไฟคุยกัน ตอนคืนแล้วก็ตอนเช้าเราก็มาจิบกาแฟ นะ โน่นนะฮะเห็นอยู่ไกลๆนู่นครับเห็นอยู่ไกลๆคือกุมภาวาครับ โอ้นี่คือนี่คือถ้าสมัยตอนเด็กๆแม่ผมบอกว่า ตอนนั้นแม่แม่ผมเรียนที่โรงเรียนกุมภาวานะ ทีนี้แม่ว่าคุณตาเนี่ยคุณตาเนี่ยจะพาแม่นั่งเรือนะครับ ลัดไปเลยครับลัดไปเรียนที่ กุมภาวานะครับตอนแรกไม่เชื่อนะ หลังๆเชื่อแล้ว <laughs> นะครับก็พื้นเพแม่ผมก็เป็นคนที่นี่นะครับ ผมก็เกิดที่นี่ครับแต่ว่า ไม่ค่อยได้รู้จักใครครับที่นี่ นานๆก็จะ มาเยี่ยมแม่ มาหาแม่คิดถึงแม่คิดถึงพ่อนะครับอ่า อ่า เนี่ยครับบรรยากาศตอนเช้าๆให้ดูเลยครับ อ่าให้ดูเลยบรรยากาศตอนเช้า เนี่ยครับ เห็นไหมครับทางซ้ายมือ มีบ้านหลังเล็กๆก็จะมียอยักษ์นะครับเอาไว้ หาปลาเนี่ยครับเนี่ย ถ้าเราไปไม่ได้เรามาทำคลิปเนี่ยอาศัยอยู่ตรงนี้ คืนนึงเนี่ยจะเป็นยังไง น่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสนะครับตอนนี้เรา ก็กำลังเสริมสร้างหาอุปกรณ์ในการถ่ายทำมาเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้เราก็ พร้อมระดับหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวรอหาทีมงานก็ นี่ครับซ้ายมือครับเห็นไหมครับ โอ้โหดูฮะ พรึบเลยครับเต็มไปเลย นี่ฮะ ปลานี่ไม่ไม่รู้ว่าจะเลือก ไปโดนยอใครดีนะครับ บ้านผมเรียกสะดุ้ง ภาคกลางเรียกยอหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ว่า สะดุ้งอย่างนี้ นะครับ เนี่ยฮะ ดูมีบ้านพักมีอะไรเรียบร้อยก็คืออยู่นี่ได้เลย ยาวกันไป เนี่ยฮะตรงนี้เป็นจุดแคมปิ้งทางซ้ายมือเห็นไหมฮะ ซ้ายมือนะครับ ที่แคมปิ้งได้นะผมว่าตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ใกล้กับคนด้วยมันจะได้ไม่ปลอดมันจะได้ปลอดภัย เนี่ยฮะทางซ้ายมือข้างล่าง บรรยากาศตอนเช้าสวยงามนะครับ ตอนเด็กๆเคยมานะครับมากับคุณตานะครับ ตาพายมา มี จำได้ว่าเคยเมาเรือแล้วตกน้ำนะ <laughs> ประสบการณ์การจมน้ำนะตกน้ำตอนเด็กๆนะคุณตาก็ ช่วยมาได้ทันนะครับ นี่คือเรื่องเล่าที่จำน่ากลัวเหมือนกันนะครับเวลาตอนที่เรา เห็นน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยนะฮะตอนที่เรานั่งเรือไปเนี่ยน่ากลัวมาก นะครับน่ากลัวมากๆครับแต่พอเราตกไปปุ๊บเนี่ย บางทีเรานึกว่ามันจะลึกมากจริงมันก็ไม่ได้ลึกขนาดนั้น มันก็ประมาณ บางบางจุดนะที่ผม เคยได้ลงไปบางที ถึงหน้าอกถึงเอวอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ว่าที่แน่เลยนะครับถ้าจะลงน้ำที่นี่ก็ต้องเสี่ยงกับลิงนะครับ ลิงก็เยอะเยอะอยู่นะ เยอะอยู่ที่แปลว่าเยอะนะครับ <laughs> อ่านี้เราก็มาถึง นี่ครับท่าเรือของทะเลบัวแดงที่ อำเภอไอ้ที่จุดบ้านเดียมแล้ว ท่าเรือบ้านเดียมนะครับนี่ก็มาถึงแล้วนะครับ ใกล้มาถึงแล้วก็ใกล้จะจบคลิปแล้วครับนี่ครับก็จะมี ความพร้อมนะครับรับท่องเที่ยวนี่ทางซ้ายมือไหมเนี่ย นะครับเนี่ยนี่มีเรือมีอะไร นะครับ รองรับท่องเที่ยวแต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวน้อย แต่มันยังไม่หนาวต้องรอหน้าหนาวก่อนนะครับ นี่ครับถึงแล้วครับ ทะเลบัวแดงอุดรธานี ก็เป็นจุดที่คนมาเที่ยวกันนี้มีคนปั่นจักรยานด้วยนะครับ เออดีนะชีวิตแถวนี้ เอาโอเคครับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ เอาลืมบอกไปว่ามี โรงแรมที่พักร้านกาแฟหรูๆเลย นะครับอยู่ตรงนี้ก็ใครที่มาก็มานอนพักผ่อนได้ นะครับโอเคฮะ กำลังกำลังเข้าสู่ กำลังเข้าสู่หมู่บ้านเดียมนะครับ โอเคครับงั้นคลิปนี้ พามาดูบรรยากาศตอนเช้าของถนนริม บึงหนองหานนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับขอบคุณที่ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับให้มัน เยอะๆหน่อยให้ได้มีกำลังใจในการทำงานต่อนะครับ ขอบคุณครับ